สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเฮ็ดไอ้ต้มจับฉ่ายครับ หมูได้จัก มันเหลือกินใส่ตู้เย็นนะครับ ไอ้วันซาดกินนะครับ ก็เลยมาซื้อผักมาต้มจับฉ่ายครับ ครับก็เอามารวนกันครับ เพราะว่าหมูเป็นมันมันหลาย มันรวนจังไหมรวนให้มันออกจากหน่อยครับเอามาต้มจับฉ่ายครับพี่น้องเราติดตามครับ นี่ครับ หมูที่เรารวนไว้ครับนี่ครับบ่ต้องใส่หลายครับเพราะผมมาผัก อันนี้กระเทียมครับกระเทียมสับเดี๋ยวไปเคี่ยวครับไปเคี่ยวไปเคี่ยวนี่ผักครับ ผักกวางตุ้งครับ เดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันเลยครับพี่น้องเดี๋ยวเรามาต้มหมูครับนะหมูที่เรารวนนะครับลงลงไปต้มเลยครับเอาเทเลยครับครับวันนี้ต้องให้ทีมงานเฮ็ดให้ครับ เพราะว่าผมต้องเป็นมือกลองครับเราติดตามขั้นตอนต่อไปครับ ครับเดี๋ยวเรามาผัด ผัดกันครับ ผัดผัดเดี๋ยวให้ทีมงานผัดครับ เพราะว่าขากล้องบ่มีครับมันสีลายตา ผัดผักต้มจับฉ่ายต้มมื้อแลงกินมื้อเช้าแซ่บที่สุดครับต้มเลยกินเลยนี่บ่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ถ้าผมต้มมื้อแลงแล้วผมกินมื้อเช้า
เจียวกระเทียมให้หอมจักหน่อย
อืมเจียวกระเทียมให้หอมสักหน่อยครับบ่ต้องให้ถึงเหลืองนะครับบ่ต้องให้ถึงกรอบคือมันหอมเหลืองน้อยๆหอมๆครับเทียมหอมแล้วครับเอาผักลงเลยครับอืมอืมผัดผักกับกระเทียมครับ เดี๋ยวมันก็ยุบครับผักอันนี้เป็นมือกล้องครับ ให้ทีมงานเขาผัดครับ เพราะว่าขากล้องบ่มีครับเดี๋ยวพี่น้องที่ลายตาครับ
ให้มันสลด
อืมผักลงทีเดียวเลยครับต้องสลดแล้ว เอานี้ผัดสรุปแล้วครับเดี๋ยว อันนี้ไปพักไว้แล้วก็เดี๋ยวผัดกระทะต่อไปครับ นะครับอันที่ผัดไว้แล้วเอามาลงหม้อเลยครับ อ่าลงหม้อเลยครับ อ่าเทลงไปครับ อันนี้ใช้ทีมงานนะครับเลยก็ตะคุกตะคักเลยครับ มีผัดสองกระทะครับ เดี๋ยวอีกกระทะหนึ่งครับ กระทะที่สองครับ โอ้ ใส่น้ำมันไปแล้วครับ อันนี้ให้ทีมงานโชว์ฝีมือครับ กระทะที่สอง เดี๋ยวบนก็เตรียมเจียวก็เทียมก่อนครับ เดือดงามแล้วครับหอมแล้วครับพอได้เรื่องครับ ใส่ผักลงไปครับ กระทะที่สองครับกระทะที่สอง อืม ผัดทุกกระทะครับ <laughs> กระทะเดียวมันจะล้นครับ อืม เดี๋ยวผัดแล้วก็ไปใส่หม้อต้มของเจ้าครับพี่น้อง เราติดตามครับ ปรุงเครื่องครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้เดือดปุดๆเลยครับปรุงเครื่องเลยครับ อันนี้ผงปรุงรสครับ หรือภาษาไทยเขาเรียกรสดี ใส่หนึ่งช้อนครับ ซีอิ๊วขาวครับ เริ่มเริ่ม เรียบร้อยครับ จะปิดฝาไว้ เราหามาชิมกันครับพี่น้อง อ่ามาชิมมั้งครับ ชิมรสชาติเป็นยังไง จับเรียกดูเลย ชิมครับ ร้อนๆ อืม รสชาติพอดีครับกลมกล่อม เนี่ยมันกินกับเจียวครับ ทีมงานก็กินกับเจียวปลาร้าครับ เราติดตามครับ ครับพี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรากินพร้อมกันครับพี่น้อง ครับ ต้มจับฉ่าย ครับ แซ่บๆพร้อมครับเรากินพร้อมกันครับ ติดตามมันฮ้อน ครับเรากินพร้อมกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องเสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วมาครับกินน้ำกันครับกับแจ่วปลาร้าครับแจ่วปลาร้าปลากระดีครับกินกับข้าวเหนียวครับ มาครับแซ่บๆกันครับ